วันนี้นะคะครูจะมาสาธิตวิธีการลิฟต์ศีรษะขึ้นนะคะจาก headstand เป็นพินชานะคะหลายๆคนทำ headstand ได้แล้วแต่ยังยกศีรษะขึ้นเป็นต่อท่าไปที่พินชาไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้เราลองมาฝึกดูนะคะว่าเราจะมีวิธีการยกศีรษะขึ้นยังไงนะคะ เริ่มต้นด้วยการที่เราเข้าท่า headstand ตามปกติที่ทุกคนทำได้นะคะ
วางศีรษะลงไปค่ะข้อศอกพอดีกับหัวไหล่นะคะ ยกสะโพกขึ้นนะคะเดินเท้าเข้ามาค่ะหายใจเข้ายกขาขึ้นนะคะ แต่แล้วพออยู่ในท่า headstand นะคะให้เราจัดระเบียบร่างกายของเรานะคะให้รู้สึกว่าสมดุลแล้วก็เบาสบายนะคะ control ได้ พอลมหายใจเข้านะคะให้เราวางมือขวาหรือซ้ายก่อนก็ได้นะคะแล้วหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งวางมืออีกด้านหนึ่งค่ะแล้วหายใจออกหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เรากระชับร่างกายของเราแล้วลมหายใจเข้าให้เรายกศีรษะขึ้นแล้วเงยหน้ามองระหว่างแขนตัวเองนะคะ แรกๆนะคะตอนที่เราจะยกศีรษะถ้าเราฝึกอยู่เราอาจจะต้องเอนขานิดนึงนะคะเหมือนกับกรวยนิดนึงครับเพื่อ control balance นะคะแต่พอเราแข็งแรงขึ้นนะคะขาเราจะตรงได้โดยที่เรายกศีรษะขึ้นมาเลยนะ เวลาที่ยกศีรษะขึ้นให้เราออกแรงรู้สึกว่ากำลังใช้ท่อนแขนของเรานะคะดันพื้นนะคะผลักพื้นยกลำตัวขึ้นนะ เดี๋ยวลองทำดูค่ะ
ไม่ยากนะคะถ้าเราทำศีรษะสนะหรือ headstand ได้จนชำนาญแล้วเนี่ยพินชาแล้วก็สามารถทำพินชาได้ นะคะเราก็สามารถ transition จาก headstand ไปพินชาได้โดยไม่ยากนะคะลองดูนะคะ